สละ ทุกอย่างอะเงินทองแล้วก็สิ่งที่เราน้อมบูชา ตรงนี้ด้วยใจนะ เราได้ให้กับเบื้องบน ตรงนี้เหมือนเรากับทำพิธีเหมือนกับถวายให้กับพระ เหมือนที่เราไปวัดอะใช่ปะเราไปถวายอาหารวัด เราถวายแล้วก็จบ หรือว่าเราพอเราพอพระฉันแล้วเราก็ลามา ต่อมากินก็ได้ใช่ไหมอันนี้เราถวายเสร็จเดี๋ยวเราก็ลาเอากลับไปกินเป็นมงคลนะลูกนะ เพราะฉะนั้นให้รู้ว่าการที่เราถวายเนี่ยเราถวายด้วยใจแต่จริงๆแล้วแม่ไม่ได้ให้มีเจตนาว่า พอถวายได้แล้วกูอยากกินอะไรแล้วกูจะถวายไอ้นั้นไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นการถวายเนี่ยต้องเป็นถวายของมงคล ผลไม้มงคล ที่เป็นมงคลไม่ใช่เอาความ ตามกิเลสเราว่าเราชอบกินแบบนี้ แล้วกูจะถวายอย่างนี้ กูชอบกินทุเรียนกูก็จะถวายทุเรียนอย่างเงี้ย กูชอบกินแอปเปิ้ลกูก็จะถวายแต่แอปเปิ้ลเพราะฉะนั้นแล้วแม่ถึงบอกว่าในเวลาถวายพิธีบวงสรวง เราจะไม่มีจำกัดว่าเราจะต้องเอาอะไรที่เราชอบเข้าใจปะเพราะมันไม่ได้ถวายให้กับตัวเรา เราให้กับเบื้องบนและผลไม้ที่เราถวายเนี่ยต้องสวยต้องสด ถ้าเอาเหี่ยวๆมาน่ะ ก็จะได้สิ่งเหี่ยวๆกลับไป เข้าใจยัง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องให้ด้วยใจแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เต็มใจที่จะมอบให้กับเบื้องบน เข้าใจนะ และสิ่งนี้ที่แม่จะบอกก็คือว่าการที่เราเตรียมเตรียมของในการสักการะบูชาตรงนี้เราได้บวงสรวงให้กับเบื้องบนน่ะ เทพเทวาจักรวาลรับรู้ รับรู้ว่าเราได้ เป็นลูกของพระองค์ครูบาอาจารย์ของเราได้รับรู้แล้ว เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราเชื่อว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และญาณบารมีพระมารดาเป็นสื่อกลางในการที่จะส่งพลังบอกให้กับ ทั่วจักรวาลให้กับเรียกว่าเทพเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลได้มารู้ว่าคนคนนี้ บูชาครูแล้วนะใช่ไหมท่านก็จะมาปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองเราเพราะว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีความนอบน้อม บูชาครูและท่านก็จะรักษาเรียกว่าคนป่วยสุขภาพไม่ดีก็จะดีขึ้นคนไหนที่เรียกว่ามีอุปสรรคอะไรท่านก็จะมาช่วยเปิดทางให้แต่ทุกอย่างเทพเทวาครูบาอาจารย์องค์ในเปิดให้เราได้ แต่ ไม่สามารถเปิดให้สุดประตูทางได้ เพราะว่ามันอาจจะมีหลายด้านหลายประตูอาจจะเปิดให้เราได้แค่สองประตูแต่ประตูถัดไปมันเป็นเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาไม่สามารถแตะต้องได้แต่สามารถที่จะเจรจาได้แต่ครูบาอาจารย์องค์ในเรา อาจจะไม่สามารถสื่อได้หรือคุยกับเจ้ากรรมนายเวรได้เท่ากับบารมีครูบาอาจารย์เพราะเหตุนี้ไงเราถึงต้องมีครูบาอาจารย์เป็นสื่อที่เป็นสื่อผ่านอีกอีกด่านหนึ่งไงลูกเข้าใจปะ ถ้าเจ้ากรรมนายเวร ของเราองค์ในเราสื่อได้เราก็ผ่านได้แต่ถ้าเกิดองค์ในเราสื่อไม่ได้เราต้องมาอาศัยบารมีครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าหน้าที่ของแม่แม่จะเน้นเรื่องการปฏิบัติมากที่สุดเลยใช่ปะ ลูกก็มีหน้าที่ทำมาหากินไปสิ มีหน้าที่การงานอะไรก็ต้องทำไป แต่หน้าที่แม่เนี่ย ทำงานทางโลกไม่ได้แล้วไง ต้องมาปฏิบัติเพื่อจะบำเพ็ญเพียร เพื่อจะสร้างบารมีธรรม บารมีในการสร้างบุญกุศล เพื่อส่งพลังให้ลูกบริวารของพระองค์ แม่คือตัวแทนของพระองค์ไง ลูกเข้าใจแล้วยัง เข้าใจแล้วนะ เพราะ เพราะเหตุนี้เราจำเป็นไหมต้องมีครูบาอาจารย์ รู้ว่าจำเป็นไหม ถ้าบารมีองค์ในเรา เราเชื่อว่าองค์ในเราเก่ง องค์ใน โอ้โห วันนี้มารับ ครูองค์ในแล้ว เดี๋ยวองค์ในเปิดชัดเจน กูเก่งแล้ว บารมีกูภาษาเทพชัดมากเลย ไปไหนไปออกงานที่ไหน คนก็ต้องนับถือมา พอมีคนมาสักการะมาอะไร ก็หลงละ ครู ครูบาอาจารย์ที่เปิดญาณให้หรือว่ามาเสริมมาบารมีให้ ไม่สำคัญแล้ว ตรงเนี้ย คิดอย่างนั้นปะ ทำปะ คิดว่าตัวเององค์ในจะ จะเก่งเหนือกว่าปะ แม่ไม่อยากให้เอาองค์ในมาเทียบกับครูบาอาจารย์นะ เข้าใจปะ ต้องให้แยก ลูกเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราต้องรับรู้ว่าครูองค์ในและ ตัวเราใช่ปะ แล้วก็ครูบาอาจารย์น่ะ รู้ไหมว่าองค์ในของลูกอ่ะ ก็เคารพในญาณพระมารดา ก็คือเป็นครูบาอาจารย์ขององค์ในเหมือนกัน ไม่งั้นท่านก็เปิดไม่ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าลูกไม่มาหาแม่ ถูกปะ ญาณท่านก็ต้องขอบารมีครูบาอาจารย์เปิดเหมือนกัน เปิดเพื่ออะไร บางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีองค์ก็ได้ ใช่ไหม แต่เพราะอะไรถึงต้องมา อยากรู้ เมย์ ทำไมลูกถึงต้องมา อยากรู้
อันดับแรกลูกมี อาการแปลกๆอะค่ะ
เออ เป็นยังไง
พอ อ่าเหมือนพอไปเข้าวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีอาการแบบ
สั่น
สั่น
แล้วคุมตัวเองไม่ได้
เหนื่อย ใช่
แล้วทำไมถึงคิดว่าเราจะต้องมาหาแม่ หาตำหนักหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็คืออยากรู้ว่าแนวทางการปฏิบัติที่แท้จริงต้องปฏิบัติยังไงเจ้าค่ะ
เออ พอลูก แล้วลูกก็เลยได้ติดตามแม่แล้วพอได้มาเราได้เข้าใจใช่ปะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่าการที่มีองค์อ่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องบูชาเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม ก็ต้องแยกได้ แล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้น แล้วเปิดใจยอมรับมะ
เปิดใจว่า
แล้วตอนแรกไม่เข้าใจ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปสายพระ เราไปวัด เรา เราจะเคลียร์ตรงนี้ได้ปะ ใช่ไหม นะ พอเข้าใจแล้วนะว่าเหตุที่เราต้องมา เหตุที่เราต้อง พาตัวเองมาเปิดบารมีตรงเนี้ย พอได้เปิดแล้วรู้สึกยังไง
โล่งรู้สึกโล่ง
ของลูกอะโล่งใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ตอนแรกลูกว่าเปิดที่นี่ครั้งแรกเลยใช่ไหมเปิดองค์อะ
ใช่เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
องค์ไหนเปิดครั้งแรกเลยแล้วรู้สึกว่าตัวเองบ้าปะ
ไม่ค่ะมันเป็นอะไรที่อยู่ข้างในใช่เจ้าค่ะ
รู้สึกว่า ได้รู้ตัวตน เปรตหรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
หรือว่าผีที่
มันมีความสุข
แต่มันมีความสุขข้างในไม่ใช่ทรมาน
ข้างในเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นให้รู้ว่าถ้าเกิดเรามีความสุขก็แสดงว่าเป็นเทพแต่ถ้าเกิดเราลงแล้วเรารู้สึกเจ็บปวดตัวแล้วรู้สึกแบบทรมานอะอันนั้นน่ะเป็นวิญญาณแฝงเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนอย่างรู้มาเข้าคอร์สแม่ละ
เจ้าค่ะ
ที่เอาเรื่องจิตวิญญาณพลังลบออกหรือว่าผีหรือว่าอกุศลอะ
เจ้าค่ะ
แยกออกปะ
แยกออกเจ้าค่ะ
ต่างกันไหม
ต่างกันมาก
เออเพราะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาคอร์สอบรมแม่ก็คือมีจิตมารจิตเทพแล้วก็จิตเราสามจิตใช่ปะ
เจ้าค่ะ
เข้าใจปะเออพอพอเข้าใจแล้วนะเอาตบมือให้เมย์หน่อยของตายอะลูก
ของหนูเหรอคะ
อืม
วันนี้รู้สึกทานจะแบบเบามากเจ้าค่ะคือทุกปีที่หนูมาเนี่ยจะแบบจะหนักเหมือนจะแกว่งอะค่ะหนักเบาหนักเบาอะแต่วันเนี้ยคือเหมือนแบบหนูอาจจะเตรียมตัวมาพร้อมด้วย
อืม อืมอืม เออ
คือหนูปฏิบัติมากขึ้น
เออ
หนูทานคือทุกวันเนี้ยคือแบบอะอย่างเนื้อหมูอะหนูหนูแทบจะไม่ไม่ทานละ
อืม
จะเป็นมังซะส่วนใหญ่มากกว่าวันวันหนึ่งแต่ละมื้ออะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่หนูจะปฏิบัติคือภาวนา
เออ อืม
จะท่องหรือจะอะไรอย่างเงี้ยหนูจะทำอะไรไปเงี้ยคือเราจะจะภาวนาไปในใจตลอดเงี้ยค่ะทำให้จิตเราเบาขึ้น
อืม เออ เท่ากับมีสติแล้วก็รู้ว่า
ใช่เจ้าค่ะ
เราจะมาทำหน้าที่นี้เราก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมเหมือนที่แม่พูดตั้งแต่เช้าว่าต้องเตรียมตัวใช่ป่ะเตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมปัจจัยและอาจารย์พ่อได้บอกแล้วว่าการที่เรารับพานครูแล้วเราต้องมีมีพานหรือว่าอะไรเนี้ยแล้วก็ตั้งคู่กับพานครูเราพานที่หยอดเติมเงินให้กับเราเติมบุญให้กับเราเงินตรงนี้เราก็จะมาไว้ในการทำพิธีพานครูหรือว่าซื้อชุดถวายหรือว่าไปทำบุญเออ
ใช่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหนูก็จะหยอดไว้ ค่ะ
หยอดทุกวันแม่บอกว่าวันละสิบบาทได้เดือนเท่าไหร่สามร้อย
สามร้อย
เดือนปีหนึ่งนะล่ะ
ค่ะ สามพันหก สามหก
เออเกินไหม
เกินเจ้าค่ะ
พอไหม
พอเจ้าค่ะ
แล้วทำบุญอย่างอื่นได้อีกไหม
ได้เจ้าค่ะ
เออเข้าใจหรือยังสิบบาททำได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
มันเศษเงินนะทำบุญอย่างอื่นทำกินอย่างอื่นกินได้นะ
เจ้าค่ะ
วันละยี่สิบยังได้เลยใช่ปะใช่ไหมลูกทำได้ไหมแล้วจะมีคำว่าไม่มีเงินมาเสริมพานครูไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
จะมีคำนี้ไหมคะเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
และจากการที่ลูกอะมาเปิดองค์ที่นี่ที่แรกเหมือนกัน
เจ้าค่ะ
มาเปิดบารมีตั้งแต่แม่เปิดตำหนักแรกๆเลย
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นนึกว่าตัวเองบ้าไหม
ไม่เจ้าค่ะแต่แค่สงสัยว่าเราพูดภาษาอะไร
ไม่ อืม
คือยิ่งเราอยู่คนเดียวเราขับรถคือเรามีสมาธิปุ๊บ
ตอนแรกก่อนมาหาแม่ใช่ไหมเออ
ใช่เจ้าค่ะจะพูดเลยอ่ะจะแบบเรา
พูดออกมา <laughs> เหมือนคนบ้า
พูดภาษาอะไรอะเหมือนคนบ้าแล้วยิ่งแบบยิ่งเราอ่าหนูหนูที่แบบมันหนักสุดคือเรากินข้าวอ่ะแล้วเรามองพระพุทธบนบ้านเราอ่ะ
เออ เออ อืม เออ
แล้วอยู่ดีแบบ เราก็พูดอย่างเงี้ยคือแบบเราก็คิดว่าเราไม่ปกติละคือแบบมันต้องมี <laughs> มันต้องมีอะไรกับเราอะแต่เราหนูแอนตี้นะตอนแรกหนูแอนตี้มากหนูคิดว่าคือหนูหนูไม่เอาอะหนูกลัวหนูกลัวมากเพราะว่าหนูคิดว่าหนูไม่มี
<laughs> เออ เออ อืม อืม อืม
หนูไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอแบบมันอยู่ไม่ได้เจ้าค่ะเห็นแบบเห็นพระมารดาอย่างเงี้ยตอนตอนที่ตอนนั้นยังไม่มีไลฟ์สดแต่จะมีแบบว่าถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ยตรงตั้งแต่ตำนานเก่าอะเจ้าค่ะ
อืม อ่า อ่า อ่า
เราก็แบบคือเราอยู่ไม่ได้ต้องหาอาจารย์พ่ออาจารย์พ่อขอคิวให้หนูหน่อยเถอะมันอยู่ไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ
เออ รู้สึกว่าอยากมาพบ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็ได้รับรู้ครูองค์ในแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆสร้างบารมีมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแต่ละปีใช่ไหมลูก
ใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ดื้อมากเลยเจ้าค่ะถึงจะมาแล้วก็ดื้อเจ้าค่ะ
เออ แล้วก็หายไปหลายปีด้วย
ใช่เจ้าค่ะ
<laughs>
ก็คือเหมือนกับเราหลงมันไม่ได้หลงเจ้าค่ะแต่หมายถึงแบบบางครั้งเรายังหนักแน่นไม่พออะเราอายคนรอบข้างคือแบบเมื่อก่อนก็มีแฟนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วแบบ
อืม เออ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้า
ใช่
ว่ามามาบูชามาศรัทธาเป็นลูกศิษย์พระมารดา
ใช่ ใช่
ไม่กล้าบอกยิ่งกระแสโจมตีอีก
ใช่เจ้าค่ะ
อายไหม
ตอนแรก
อายไหม
มีค่ะตอนแรกเจ้าค่ะแต่พอพักหลังอ่ะคือเราพอเรามีสติเราปฏิบัติมากขึ้นเราฟังคำสอนของพระมารดามากขึ้นเราก็เลยแยกแยะออกละว่าคืออะไรอะไรอะไร
เออ อืมอืม เออ อืม
เราก็เลยกลับมาหวนยึดมั่นในคำพูดของพระมารดาคำสอนมันก็เลยทำให้หนูมีสติมากขึ้นให้เรากลับมาแบบคือให้เราปล่อยวาง
อืม
ให้เราลดละไม่มีการปะทะอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ไม่ไปยึดไม่ไปเอาคำพูดใครมาใส่ใจใช่ปะ
ใช่เจ้าค่ะ
เราก็ข้ามไปได้และสิ่งหนึ่งที่แม่จะบอกว่าอย่างลูกอะมาหาแม่ตั้งแต่ปีห้าหกหรือห้าเจ็ด
ห้าห้า
ห้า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 เออ
ห้า ตั้งแต่แรกๆเลยเจ้าค่ะ
ตรงเนี้ยก็หลายปีแล้วนะแต่ก็เว้นเว้นที่ว่าความดื้ออะที่ไม่มาประมาณสองปีมั้ยนะ
เจ้าค่ะ เป็น ใช่ เจ้าค่ะ
หายไปสองปีหายไปเลยนะ
เจ้าค่ะ
แล้วกลับมาแล้วบอกว่าตอนแรกหายไปแล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง
รู้สึกว่าคือเหมือนไปพักใจอะเจ้าค่ะเหมือนแบบประมาณว่าทุกคนโจมตีหมดแม้กระทั่งแม่ของเราอะแม่ของเราเขาก็ไม่โอเคแล้ว
เออเออ รอบด้านไม่ยอมรับ
ใช่แล้วเมื่อก่อนมีแฟนแฟนก็ดึงอะไม่ให้มาไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็คือสละหมดเลยจนนี่หนูขาดกับแม่อะบอกแม่หนูขอนะตรงเนี้ยขอให้หนูทำหน้าที่ของหนู
เออ อืม เออ อืม
หน้าที่ของหนูทางโลกอะหนูก็ทำเหมือนเดิมแต่ตรงเนี้ยหนูขอเพิ่มเติมคือหนูเคยเอาง่ายๆคือที่หนูหายไปอะ
อ่า อ่า อ่า
ไปปฏิบัติธรรม
อืมไปทาง
พระมารดาจะรู้เลยว่า